อ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อที่เก้านะครับอ่ะ เขาบอกว่าถ้าสำหรับแต่ละจำนวนเต็มบวก n ให้ z เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะครับกำหนดโดย zn เท่ากับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองกำลัง n ลบ สาม ไอ แล้ว an เท่ากับ zn คูณ z bar n เนี่ยจะเป็นจริงตามข้อใดต่อไปนี้ สังเกตว่า สิ่งที่เขาถามเนี่ยก็คือลิมิตลิมิตของ an นะครับ เพราะงั้นเราจะมาหาลิมิตของ an กันเนาะอ่ะเพราะนั้น เราได้ว่า z เนี่ย นะครับ zn นะเท่ากับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองกำลัง n นะครับ แล้วก็ลบกับ สาม ไอ เพราะฉะนั้นเรามาหา z bar n กัน z bar n จะเป็นเท่าไหร่ z bar n ก็คือสังยุคของ zn ถูกไหมอ่ะ ถ้าสมมุติว่า เรามี z เท่ากับ a บวก bi ถูกไหม เราจะได้ z bar เท่ากับอะไร อ่า z bar ก็คือ a ลบ bi ก็คือเปลี่ยน เปลี่ยนเครื่องหมายที่ตัวตัวส่วนจินตภาพของมันนะ อ่ะทีนี้ เพราะงั้น z bar n นะครับ z bar n ก็จะเป็น หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองกำลัง n ตัวนี้เป็นส่วนจริงอยู่นะ เครื่องหมายเหมือนเดิม แล้วก็ข้างหน้าลบ สาม ไอ ก็เปลี่ยนเป็นบวก สาม ไอ โอเคนะครับ อ่ะทีนี้ เขาบอกว่า an เนี่ย an คือ เอา z กับ z bar มาคูณกัน เพราะฉะนั้น an ของเรา นะ an เนี่ยก็คือเอา z ก็คือเป็น หนึ่งลบ หนึ่งส่วนสองกำลัง n นะครับ ลบ สาม ไอ คูณกับ หนึ่งลบหนึ่งส่วนสองกำลัง n นะ แล้วก็ บวก สาม ไอ นะครับ ได้อย่างนี้ ทีนี้ ถึงตรงนี้เนี่ยพี่อยากให้มองแบบนี้นะ พี่อยากให้มองไอ้นี่เป็นก้อนก้อนหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็นี้เป็นก้อนหนึ่ง สังเกตว่า พจน์ของเราเนี่ย มันจะอยู่ในรูปของ a ลบ bi ถูกไหมอ่ะโทษที อยู่รูปของ a ลบ b คูณกับ a บวก b ใช่ไหมอ่ะเพราะงั้น จากสูตรการแยกตัวประกอบพหุนาม อ่ะก็คือเราจะได้ว่าถ้า a ลบ b คูณกับ a บวก b แล้วเนี่ย ผลลัพธ์มันก็จะเท่ากับ a กำลังสองลบ b กำลังสองถูกไหมอ่ะเพราะฉะนั้น เราก็มอง มองไอ้ตรงเนี้ยนะเป็น a อันนี้เป็น b ครับนี่เป็น a นี่เป็น b โอเคนะ เพราะนั้นเราจะเอามาคูณกัน ก็จะได้เป็น an อ่า an นะครับ an ก็เท่ากับ a กำลังสอง a ก็คืออันนี้ใช่ป่ะหนึ่งลบกับหนึ่งส่วนสองกำลัง n แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วก็ลบกับ สาม ไอ ทั้งหมดยกกำลังสอง อ่ะทีนี้เรามาดู สาม ไอ ทั้งหมดกำลังสองกัน เราเอากำลังสองเนี่ยแจกเข้าไป ตัวนี้จะได้ เก้า ไอ กำลังสองถูกไหม i กำลังสองมีค่าเป็นลบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นลบเก้า ลบเก้าเจอกับลบตรงข้างหน้านี้กลายเป็นบวกเก้าเพราะฉะนั้นพี่จะเขียน an ใหม่ เราจะได้ว่า an เนี่ยนะเท่ากับ หนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสองกำลัง n นะครับแล้ว ทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็บวกกับ เก้าโอเคนะ ทีนี้เนี่ยโจทย์เขาถามหาลิมิตของ an ถูกไหมเราก็ใส่ลิมิตเข้าไปลิมิต ของ an ลิมิตของลำดับเนี่ย n จะเข้าใกล้อะไรเสมอ อ่า infinity นะครับ ก็เท่ากับพี่จะแจกลิมิตเข้าไปเลยนะก็จะเป็นลิมิต อ่า ลิมิตของหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนสองกำลัง n ทั้งหมดกำลังสองแล้วบวกกับ ลิมิตนะของเก้า ลิมิตตรงนี้เนี่ย พี่สามารถ กระจายเข้าไปในในวงเล็บได้นะถึงแม้จะติดกำลังสองก็ตามเพราะฉะนั้นพี่ก็จะได้ลิมิตของหนึ่ง ลบกับลิมิตนะครับนะของเศษหนึ่งส่วนสองกำลัง n แล้วทั้งหมดยกกำลังสอง แล้วบวกกับลิมิตของเก้า นะครับ อ่ะทีนี้เรามาดูทีละค่า นะ ลิมิตของหนึ่งได้อะไร อ่าก็ได้หนึ่งเพราะว่าเป็นลิมิตของค่าคงที่ได้ค่าคงที่ใช่ไหม ลิมิตตัวนี้ ได้อะไรครับ เข้าใกล้ศูนย์ใช่ไหมเพราะว่า สังเกตว่าถ้า n เราแทน n ด้วยค่าที่มากเนี่ยตัวส่วนก็จะยิ่งมากแล้วมันทำให้เศษส่วนตัวนี้มีค่าเป็นไงน้อยซึ่งก็คือตัวนี้จะเข้าใกล้ศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งลบศูนย์ทั้งหมดกำลังสองก็ได้หนึ่ง นะบวกกับลิมิตของเก้าก็ได้อะไรครับอ่าได้เก้าเลยเพราะลิมิตของค่าคงที่ใช่ไหม คำตอบก็คือเข้าใกล้สิบเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อนี้จึงมีลิมิตเป็นสิบนั่นก็คือตอบ choice สาม โอเคนะครับ